ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับ ช่องชายน้อยรถเกี่ยวครับ จากอู่ประสิทธิโชคการช่างครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ให้คนขับไม่ขับครับ ชายเฟรมนะครับ ชายกล้องนี่ อยู่ข้างหน้านะครับนี่ รถขยายปากนะครับ70เป็น95ครับ อีกคันหนึ่งบ่ได้ขยายนะครับ70เป็นชุดเกี่ยวข้องครับอีกคันหนึ่ง อยู่ทางผุนครับโอ้หญ้าหลายครับ เขา เจ้ารอครับ ไปทางใดนอกไปนี่ เขาเจ้าดอนี่เกี่ยวแล้วก็ไปขายเลยครับ หนาอยู่ครับ หญ้า เขากับบ่หนาไปเลย เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง รถขยายปากจากอู่ประสิทธิโชคการช่างครับ ใช่กล่องเป็นคนขับนะครับ พาพี่น้องนะครับมา เบิ่งการเฮ็ดงานจริงเลยนะครับสำหรับรถจากอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ ใช่หน่อยนะครับรับหน้าที่รีวิว เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถึงการทำงานจริงนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งทางรถครับ โอ้ยเดี๋ยว มีแต่หินนะ เดี๋ยวให้เบิ่งรอบเครื่องนะครับพี่น้องที่ใส่กล่องใส่นะครับ เกี่ยวเขาแบบนี้ครับ เครื่องรถเนี่ยก็ถือว่าไปได้ครับโบโหลดครับ เอา เป็นเขาเจ้ารอแบบนี้นะครับก็ถือว่า ประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่ามันเป็นต้นเขาที่ต้นบ่ใหญ่ครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันหญ้าหลายครับหนาหญ้าครับ นั่นนะครับ
เบาหวิวเลย
ฮะ
เบาหวิวขนาด
เบาอยู่เลยบ่
เบาเบา
แบบนิ่ม ลื่นไหลเลยนั่นบ่ ครับม่วน เพราะว่ามันไหลดีเนาะ
เลื่อนไหลดีขนาด
มันไหลดีเขาก็ต้องปรับปรุงซุมื้อนะครับพี่น้องครับ มันต้องดูแลมันซุมื้อนะ รอบเครื่องนะครับพี่น้องเบิ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นข้าวหอมมะลิเนาะข้าวใหญ่ข้าวกอขอนะก็สิเร่งเครื่องแฮงกว่านี้นะครับ
เออ
เพราะว่าข้าว มันต้นใหญ่นะครับ
ใหญ่ต้นหนาเนาะ
แล้วมันก็เกี่ยวยากกว่านี้ การตีของตู้นวดเนี่ยก็ ต้องใช้กำลังแฮงขึ้นนะครับก็ต้องเร่งเครื่องสูงกว่านี้อยู่ เกี่ยวไร่ละ600ครับพี่น้องครับก็พอเกี่ยวอยู่ไร่ละ600ก็ได้มันเกี่ยวบ่ยากครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถเดิมๆเนี่ยก็ไปยากคือกันนะ
โลดแล้วตอนนี้ฮะ รถเดินมาโลดแล้วแบบนี้ อัดเขาอัดเขาจับตรงนี้
ก็ถือว่าผลงานจากอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ ถือว่า ดีเลยนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดนะครับที่ใช้บริการของ
โอ้ดังมากเนาะ เปิดหน้าให้ด้วยจ้ะ
อู่ ครับ
เปิดหน้าให้เพิ่นเนี่ยรอบนึง
ผู้ใดใช้บริการของอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับก็สบายใจได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรถนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ ขยายปากไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้เกี่ยวนะครับรออยู่ ก็ รอต่อไปครับ เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่ เคยใช้บริการของอู่ประสิทธิโชคการช่างแล้วนะครับก็ เป็นจังไดนะครับก็คอมเมนต์ นะครับ ให้ชายน้อยเบิ่งนะครับเพื่อให้พี่น้องทั้งบ้านเบิ่งนำ เพื่อ เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจว่า สิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดนะครับ เรื่องความคุ้มค่าเนี่ยก็ บ่ต้องเว้าถึงนะครับ มันคุ้มอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิด เฮาเฮ็ดบ่ให้มันคุ้มมันก็สิบ่คุ้มนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮานำนะครับพี่น้องครับ ของเพิ่นดีแล้วนะครับแต่ว่าเฮา ได้ไปแล้วนะครับเฮาก็ต้อง ปรับปรุงนะครับให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลานะครับชายน้อยเองก็ ขับมาเนี่ยก็ต้องไปเบิ่งทุกอย่างนะครับอันไหนที่ มันผิดปกตินะครับเสียงที่เฮาเกี่ยว แต่ละมื้อนะครับเสียงอีหยังที่มันดังเล็ดลอดออกมาเนี่ยเฮาต้องหาให้พ้อนะครับ เพื่อ บ่ให้เกิดปัญหาโดยเฉพาะใบมีดนะครับจังที่เคยบอกไปนะครับใบมีดหัวจรวดนะครับ ถ้าเกิดมัน บ่ไหลนะครับมันบ่ลื่นนะครับมันก็ การเกี่ยวของเฮามันก็บ่ลื่นคือกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดเป็นรถยนต์ก็สิคล้ายๆขับรถห้างครับถ้าเกิดใบมีดมัน ไปถูกับหัวจรวดหรือว่ามันไปกระแทกกับหัวจรวดนะครับ ถ้าต้องเฮ็ดให้หัวใบมีดกับหัวจรวดนะครับเอามือดึงเข้าดึงออกนี่ได้ลื่นเลยครับพี่น้อง และเสียงปากของเฮามันก็สิเงียบ เกี่ยวก็สิม่วน การตัดก็สิดี พวกใบมีดนะครับ มันเป็นจุดที่ ต้อง โดน มีความเสี่ยงที่โดนง่าไม้ด้วย พวกหินพวกหยังสูงนะครับมันก็ต้อง ดูแลตลอดนะครับมัน บางมื้อนี่เอาอันนี้มาขัดนะครับชายน้อยนี่ ขัดปลายของใบมีดนะครับ ไอ้ที่มันแหลมๆออกมาเป็นคมมันนะครับพี่น้อง บางเทื่อนี่มันไปเกี่ยวเอางาไม้งาอย่างเนี้ยมันปลายมันสิงอขึ้นมานะครับมันสิงอขึ้นมาหน่อยหนึ่งเอามือลูบเบิ่งสิหัวใจนะครับ บัดเวลาไปเกี่ยวมันตัดบ่ค่อยขาดนะครับ เกี่ยวเข้าเตี้ยๆนี่กระชากนะครับ ดังตั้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 งเลยนะ สำหรับพี่น้องนะครับที่ต้องการชุดเกี่ยวข้องนะครับ ทางอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ ก็ยังไป ติดตั้งให้ได้ตลอดนะครับ พี่น้องครับ มีอย่างเนี้ยติ ชุดเกี่ยวข้องนี่มีเกี่ยวดันนะครับ เกี่ยวดัน ทดสเตอร์ ออเกอร์นะครับ สายพานหัวเกี่ยวรองคู่ ข้อสปริง แล้วก็ตัวเบาครบชุดเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับพี่น้องครับ เสียงเครื่อง เลื่อนหูครับ ใส่รอบเครื่องซ้ำกันนะครับ ระหว่างขยายปากกับบ่ได้ขยายปาก รอบเครื่องนี่ซ้ำกันเลยนะครับ ผู้ใดอยากได้งานหลายเนี่ยก็ต้องขยายปากนะครับ ขยายปากนี่สิได้งานหลายกว่า แล้วก็ น้ำมันนะครับสมมติว่าสองคันนี่มัน กินมื้อละ1,500ซ้ำกันนะครับ แต่ว่า รถขยายปากมันสิ ได้งานหลายกว่านะครับ น้ำมันซ้ำกัน รถบ่ขยายปากนี่ก็สิ น้ำมัน1,500เนาะรถบ่ขยายปากนี่สิได้15ไร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด เป็นขยายปากคันนี้นะครับน้ำมัน1,500นี่สิได้20ไร่ ครับประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าการเกี่ยวนะครับ มันกินหลายกว่านะครับ มันหมดมันเลี้ยวไวกว่า ส่วน คันบ่ขยายปากนะครับ ถ้าเทียบกับรถเดิมๆทั่วไปนะครับก็ ถือว่าประหยัดน้ำมันหลายกว่ารถเดิมแห้งนะครับ แล้วก็ได้งานหลายกว่ารถ เดิมๆค่อนข้างสิแห้งอยู่นะครับ สิขึ้นได้บ่ล่ะอันนี้คนขับใหม่ครับนี่ มันเป็นแนวใดล่ะ ปล่อยให้เพิ่นขับซะก่อนครับ ช่วงนี้ครับปีนี้ผมก็เป็นหลักนะครับ เป็นหลัก บัดเพิ่นเก่งแล้วเพิ่นก็สิเป็นหลักผมก็สิเป็นคนซอยนะครับ ได้ไปบ่ได้บ่ มื้อนี้เอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ มานำกันสองคันมื้อนี้ มานำกันสองคันเลยครับ เนื้อที่อยู่นี่น่าสิ15-16ไร่ น่าสิประมาณ15-16ไร่ครับ เริ่ม มันสิขึ้นได้บ่ล่ะเอ้า ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับก็เฮ็ดเป็นแบบทีมงานนะครับ พี่น้องครับ มีหลายคนครับ ย่างนำก้นกันหลายๆอยู่ครับผม ทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวครับ ค่าแรงเนี่ยก็ บางมื้อก็ให้บางมื้อก็บ่ให้ครับ แล้วแต่งานได้หลายงานได้น้อยนำนะครับ บ่ได้จำกัดว่าต้องให้มื้อจักบาทจักบาทนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่า อาชีพรถเกี่ยวข้าวนี่มัน ผมว่ามันเป็นเจ้านายกับลูกน้องมันเป็นไปได้นะครับ มันต้อง เป็นพี่เป็นน้องมาซอยกันจังซั่นนะครับ พี่น้องครับ ได้ก็ได้นำกันนะครับบ่ได้ก็คือบ่ได้นำกัน เพราะว่า บางมื้อมันก็บ่ได้นะครับ พี่น้อง บ่ทันได้เงินมาจังซี้นะบางมื้อก็ซ่อมรถ รถใหม่ๆนี่ก็ได้ซ่อมได้ครับพี่น้อง รถในคันในชายกล้องนี่ก็ปีนี้ก็เปลี่ยนสายพาน ตู้นวดไป2เส้น ปีนี้เส้นละ1,600ครับ ครับเสียงเครื่อง นุ่มหูครับพี่น้องครับ ใบมีดนะครับ ถ้าเกิดเฮาเฮ็ดบ่ มีจุดที่ว่ามันไปกระแทกหัวจรวดนะครับ มันก็สิ ดังนิ่มๆแบบนี้นะครับ พี่น้อง การเกี่ยวในก็สิลื่นนะครับ การเกี่ยวเนี่ยก็มันก็ต้องเริ่มมาตั้งแต่ มันเข้ามาที่แรกนะครับคันว่าซั่นมันก็บ่ลื่นนะครับ พี่น้องถ้าเกิด มันเริ่มบ่ลื่นมาแต่แรก ช่วงเช้านะครับใช้กล้อง นี่ได้9 ไร่ คันนี้ได้5 ไร่นะครับ ช่วงเช้านี่แยกกันไปนะครับ บัดเที่ยนี่ก็ ช่วงบ่ายนี่ก็มาเกี่ยวนำกันนะครับ 15-16 ไร่นะครับพื้นที่อยู่นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าบ่น่าค่ำ เพราะว่ามันก็เหลืออีกบ่หลาย พี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยาก ได้ชุดเกี่ยวข้อง คือคันนี้นะครับ ก็ หรือบอนะครับก็เป็น ขยายปากแบบนั้นนะครับ ก็สามารถโทรไปติดต่อสอบถาม กับ เจ๊รัตน์นะครับเบอร์โทรก็0616263232นะครับ หรือบอสิโทรมา สอบถามชายน้อยก่อนก็ได้นะครับ เบอร์โทรก็0864365621นะครับ หรือบออยากมาลองเบิ่งสองคันนี่ก็ได้นะครับเนี่ย ก็โทร ติดต่อมาที่ชายน้อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ชายน้อยนะครับก็มีงานเกี่ยวข้าวตลอดนะครับ เกี่ยวไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แล้วอีกเครือนึงกับพุ่นละครับ เดือนพฤศจิกาท่านว่าพร้อมหมู่เฮือนพุ่นละครับ อันนี้ก็ได้ถุงยังครับนะ เอาไปยัง
หมาอะไร
ป่าบ่เอาไปปล่อย
โอ้ย
<laughs>
เริ่มไหมเออ
ตัวนี้ก็แม่นบ่ตัวนี้ เสร็จหมดแล้วบ่ครับเนี่ยมีเท่านี้
เลาะท่าเนี่ยแก้วขึ้นไปนั่น
โอ้ ยังเที่ยวขึ้นไปอีก
เออ
โอ้
ข้างนั้นให้นะ
ปีนี้ หลายเนาะ แต่ว่าเขากับไข่ก็ปีกายอยู่ เห็นว่าก็ได้
ใครอยู่
ปีกายบ่อยากมีฮอดหมากเนาะแถวนี้นะ ปีนี้ก็ฝนดีเนี่ยครับ ปุ๋ยคือสิบ่ได้ใส่เลยที่นั่นเนาะ
ใส่บัวหลาย
<laughs>
ธรรมชาติ
ครับให้ธรรมชาติเพิ่นดูแลซอยนำเนาะ เฮาใส่ไปหลายมันก็ลงทุนหลายเนาะ แต่ว่าปีนี้ผมเห็นผู้ใดใส่ปุ๋ยหลายๆนี่บ่อยากงามเลยปีนี้ แปลกคือกันนะ เนาะ ใส่ปุ๋ยหลายบางปีก็งามอยู่บางปีก็บ่งามเลยพี่น้องผมสังเกตมาดอกว่า มัน บางคนตายเลยเด้ เข้าเพิ่นน่ะนะใส่ ดินบ้านเฮามันเพิ่นบ่คือดินทางอื่นเนาะ นี่อันข้าวเจ้าดอนะครับ ข้าวเจ้าดอ ทางอื่นนี่บ่ค่อยมีนะครับมันก็สิมีแต่แถวสกลแถวโพนนายแก้วเฮานี่บ่ ข้าวเจ้าดอทางอำเภออื่นก็บ่ค่อยมีเนาะ
ครับแถวเฮา
มันเพราะว่ามันเป็น ดิน แล้วก็มีหินเป็นดินเหนียวเนาะ ถ้าเกิดเฮาไปใส่เอาข้าวอื่นเนาะเอาข้าวอื่นนี่มันสิบ่ได้เลยนะครับพี่น้องครับเป็นหยังมันจังบ่ได้ฝนมันสิหมดก่อน ถ้าเกิดอยู่แถวนี้ถ้าเกิดฝนบ่ตกติดต่อกันมา2 อาทิตย์นี่ข้าวนี่คือตายไปเลย
แห้ง
แห้งตายเลยแล้วก็บ่คืนอีกเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นดินทรายดิหยังมันอาจสิแห้งอยู่แต่ว่าฝนตกมาใส่ มันก็สิคืนมาอยู่นะแต่ว่าตัวนี้บ่ได้เด้อครับนี่ ก็คือบ่ได้เกี่ยวไปเลยเด้อนี่นะแห้งไปเลย มีตอนำบ่ครับ
บ่มีตอมันเป็น
โอ้มีแต่งาไม้โอ้
มันน่าจะเป็น เล่นประมาณ
คลิปนี้นะครับก็ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อย พ้อกันใหม่ครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับบางเทื่อก็ให้ชายเฟรมเป็นคนถ่ายให้นะครับผมก็ขับรถ มื้อนี้ก็บ่ได้เร่งปานใด นะ เพิ่นค่อยๆไปนะ